สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ3 ธันวาคมครับเจอกันอีกแล้วครับหายไปนานครับเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยดีครับ เป็นหวัดครับ ทั้งหวัดทั้งไอครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่คอมเมนต์ไว้นะครับผม ที่ไม่ได้เข้าไปอ่านเข้าไปดูเข้าไปตอบอะไรเลยนะครับ ก็สุขภาพร่างกายช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ ก็วันนี้มาสวัสดีพี่น้องกับ เชอร์เบตนะครับเชอร์เบตนะครับดอกซ้อนนะครับชวนชม ไม้สีดอกซ้อนนะครับ เชอร์เบตก็จะสวยนะครับสวยหน่อยครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาดู ชวนชม ที่มีปัญหาระบบรากนะครับคือรากไม่เดินนะครับพี่น้องครับ รากไม่เดิน หลังจากที่เราสังเกตดูจากการที่เราปลูกไว้ประมาณ จาก2 อาทิตย์แล้วนะครับใบไม่ออกไม่มีใบเลยนะครับ ก็จะเอาต้นนี้มา ทำให้พี่น้องดูนะครับ ใบมีมั่งไม่มีมั่งอย่างนี้นะครับ ใบนี้ก็ต้องตัดออกไปให้หมดเลยครับตัดออกให้หมดเลยนะครับ สำหรับชวนชมที่ระบบรากไม่ดีนะครับ เราปลูกไว้จาก2 อาทิตย์ละ ใบไม่ออกเลย ถอนขึ้นมาครับ ถอนขึ้นมา ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ล้างน้ำ นี่นะครับ เดี๋ยวจะถอนออกมาให้ดูครับ นี่นะครับ อย่างแรกเลยเราต้องถอนขึ้นมาก่อนนะครับถอนขึ้นมา ไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำตัดใบรีดใบออกให้หมดเลยนะครับนี่ แล้วเชือกมา รัดแขวนไว้นะครับ นี่ครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่เราถอนขึ้นมาแล้วเราก็เอาน้ำมาฉีดล้างเลยนะครับ ฉีดล้างเลยนะครับ ชวนชมนี่แขวน เดือน2 เดือนจะดีมากเลยนะครับ แขวนไปเลยครับพี่น้องครับ แขวนนานๆไปเลย แขวนให้มันเขียวไปเลยนะครับให้รากมันเดินใหม่ ผมจะใช้วิธีบีบให้ดูนะครับ เอาดินออกก่อน เดี๋ยวจะเอาน้ำมาล้างให้ดูครับ ขอบีบแป๊บหนึ่ง บีบดินออก ก็ต้องมาเริ่มใหม่ครับเนี่ย เมื่อรากมีปัญหานะครับ ครับผมพี่น้องครับสำหรับการล้างรากชวนชมนะครับ ก็ แนะนำให้ ใช้เชือกฟางนะครับ ถ้ามีเชือกฟางก็ใช้เชือกฟางนะครับหรือเศษผ้านะครับ เอามาแขวนมารัดไว้อย่างนี้นะครับ ดูกิ่งมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเชือกจะไปรัดกิ่งหักนะครับ เชือกมา รัดไว้แบบนี้นะครับเอาไปแขวนไว้แล้วน้ำไล่ฉีดลงมานะครับ ไล่ฉีดแบบนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะล้างให้มันเสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับผม หลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ แยกออกอีกทีนึงนะครับนี่ หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ชวนชมที่มีระบบราก มีปัญหานะครับรากไม่เดินนะครับ หลังจากถอนขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ ล้างน้ำนะครับล้างน้ำให้สะอาดครับ แขวนอย่างนี้เลยนะครับ จะง่ายกว่านะครับถ้าเป็นไม้ที่มันใหญ่มันหนักนะครับ เราถืออย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ต้องแขวนไว้นะครับแขวนไว้แล้วเอาน้ำไล่ฉีดเอานะครับ มะพร้าวสับเล็กติดอยู่แล้วก็ค่อยมา เอาออกอีกทีนึงนะครับ หลังจากนี้ก็ ตัดรีดใบออกไปให้หมดนะครับ เอาใบออกไปให้หมดครับล้างน้ำ ล้างยางออกไป นะครับ ล้างราก ตัดใบลิดใบออกล้างน้ำให้สะอาด แล้วไปแขวนไว้นะครับแขวนไว้ ยังไม่ต้องไปตัดรากนะครับ แขวนไว้ก่อนนะครับ ให้มันแห้งก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดรากอีกทีนึงนะครับนี่ ตัดราก อย่างคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทำให้ดู ก็จะเป็นทรงนี้นะครับนี่ รากไม่เดินก็ต้องตัดรากทิ้งไปนะครับ การตัดรากเราก็ไม่ต้องเสียดายนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะครับ จากรากยาวๆนะครับแล้วก็ตัดไล่มาทีละข้อหนึ่งข้อนิ้วมือเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งข้อนิ้วนะครับ ตัดขึ้นมานะครับ ตัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ตัดให้มันเสมอกันนะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะครับ คือไม้ไม่ได้เน่าเสียนะครับเพียงแต่ว่า รากมีปัญหานะครับ รากไม่เดินรากไม่กินอาหารนะครับ แล้วก็ต้องตัดทดรากขึ้นมาข้างบนอีกหนึ่งข้อนิ้วนะครับไล่ตัดมานะครับ ถ้ารากมันยาวกว่านี้แล้วก็ตัดแค่หนึ่งข้อนิ้วนั่นแหละ นะครับ ไม่ต้องไปตัดมาก ไม้ต้นนี้ สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ ลำต้นกิ่งสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าระบบราก มีปัญหานะครับก็เลยต้องเอาขึ้นมาแขวนไว้นะครับ หลังจากแขวนไว้นี่ก็ รากเขาก็จะเริ่มเขียวแล้วครับนี่ นะครับผมแขวนไว้ก่อนที่ผมจะไม่สบายนะครับ รากเขาเดินรากเขาเขียวแล้วนะครับ ไม้ที่ถอนขึ้นมาแล้วต้องมีการนำไปแขวนไว้นะครับ ไม่ใช่ถอนแล้วล้างรากเสร็จปลูกเลยนะครับ อันนั้น โอกาสที่ไม้จะเน่ามีมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ไม้ที่ผมถอนขึ้นมาแขวนไว้นะครับ ว่าเขา เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ไม้ที่ผมถอนขึ้นมาแขวนไว้นะครับ ไม่ต้องไปแขวนไว้ให้โดนแดดนะครับ อย่างต้นนี้นะครับนี่ ยังไม่ได้แต่งรากนะครับ ยังไม่ได้แต่งรากครับ นำขึ้นมาแขวนไว้นะครับ แขวนไว้ เป็นอาทิตย์นะครับ ผลที่ได้ก็คือ รากเส้นเล็กๆเนี่ย นะครับ เขียวแล้วครับนี่เริ่มเขียวแล้วนะครับ การแขวนไม้ก็ต้องรอให้รากมันเขียวก่อนนะครับเราถึงจะเอาไปปลูกได้ นะครับ อันนี้ก็ รอแค่การแต่งราก ให้มันเสมอกันนะครับเนี่ยผมก็ต้องตัดปลายรากออกนะครับรากไหนมันยาวก็ต้องตัดออกไปนะครับ ก็เหมือนกับ ไม้ที่รากมันไม่เดินนะครับเรานำขึ้นมาล้างน้ำให้สะอาด แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ รอให้รากเขาเดินนะครับนี่รากเดินก็จะออกสีเขียวแบบนี้นะครับพี่น้องครับ อย่างไม้ต้นนี้ได้อายุแล้ว แขวนไว้นะครับ สิ่งที่ เราจะได้เห็นตามมาก็คือ นี่ครับ มีการแตกช่อดอกนะครับ เพ่อไม้เขามีอายุ ได้อายุ พร้อมที่จะมีดอกแล้วนะครับ เขาจะแตกช่อดอกนะครับ นี่ครับ มีช่อดอกให้เห็นนะครับ นี่คือชวนชมนะครับ ไม่จบไม่สิ้น การเลี้ยงชวนชมนะครับ แล้วแต่การจินตนาการของเราในการปลูกเลี้ยงนะครับ ไม้ต้นนี้ก็แขวนไว้ก็ออกดอกนะครับ ไม่ใช่ว่า ชวนชมจะออกดอกได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในดินนะครับ แขวนไว้ก็ออกดอกครับ เพราะอะไรครับเพราะเขากลัวตายนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ต้องปลูกแล้วครับนี่ต้นนี้นะครับ ต้องนำลงดินปลูกนะครับ ปลูกแล้วผมก็จะ เอาไว้ทำไม้สีต่อไปนะครับ ก็สำหรับ ชวนชม รากมันไม่เดินก็ต้องทำแบบนี้แหละครับพี่น้องครับเราต้องถอนมันขึ้นมานะครับถอนขึ้นมาก่อน ถอนขึ้นมาล้างน้ำนะครับ ดูว่ารากมันเน่าตรงไหนนะครับ ถ้าไม่เน่า ก็แล้วไปนะครับ เราต้องตัดใหม่นะครับ ต้องตัดรากใหม่ นะครับ วัดขึ้นมาเลยหนึ่งข้อนิ้วเนี่ยหนึ่งข้อนิ้วมือเรานี่แหละครับ ตัดขึ้นมาก่อนนะครับ ตัดขึ้นมาแล้ว ล้างน้ำด้วยนะครับอย่าลืมล้างน้ำนะครับ ตัดรากแล้วก็ต้องล้างน้ำ เช็ดยางออกนะครับ ใบก็ต้องตัดออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ทำการแขวนอย่างนี้นะครับ แขวนไว้อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องรอนะครับรอ ก็เหมือนต้นนี้นะครับนี่ ก็ต้องรอเหมือนกันครับ รอเวลา แขวนไว้สักเดือนหนึ่งครับ กำลังดีนะครับ หรือจนกว่ารากจะเขียว จะมีใบ นี่ครับ หรือจนกว่าจะมีใบนะครับค่อยลงดินปลูกก็ได้ครับ เดี๋ยวเขาก็แตกใบมาครับนี่เราไปแขวนไว้นะครับ เดี๋ยวก็แตกใบมานะครับ สำหรับ ไม้ที่ ระบบรากไม่ดีนะครับ เอาไปแขวนไว้นะครับ แขวนไว้ อย่างต้นนี้นะครับนี่ BF อายารานะครับ รากเขาเดินดีนะครับ ใบสวยครับใบสวย ใบมันดีเงางาม นะครับ ต้นนี้ก็ รอตัดทดกิ่งอย่างเดียวครับ เพื่อจะทำทรงพุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ มาพูดเรื่อง ชวนชมที่มีระบบรากมีปัญหานะครับ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับ ร่างกายก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ